ครับวันนี้ก็จะมารีวิวกล่องนะครับ กล่องก็เป็นแบบนี้นะครับ กล่องใส่รองเท้า เปิดปิดได้นะครับ วันนี้ก็ใส่รองเท้านะครับนี่ครับ ใส่เปิดแล้วก็ปิดอย่างนี้นะครับ แล้วก็วางซ้อนกันแบบนี้ได้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้มาเราก็แกะนะครับ นี่ครับ แกะพลาสติกออกก่อน ด้านหน้านะครับก็จะมี นี่ครับวิธีการต่อให้นะครับ เราต่อแบบเร็วๆเลยนะครับ แต่ต่อเนี่ยต้องระวังนะครับ ถ้าต่อผิดมันจะแกะออกยากมากนะครับ ขั้นแรกนะครับเขาจะให้มาสี่ชิ้นนะครับ เราหาด้านฐานก่อนนะครับ ฐานจะเป็น แบบนี้นะครับ นี่จะเป็นแบบเหลี่ยมๆอย่างนี้นะครับ โอเคครับเราก็วาง วางปึ๊บ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็มาหาตัวนี้ครับตัวนี้ข้อสังเกตนะครับนี่ครับไอ้ตรงนี้จะเป็นฝา จะเป็นขอบขอบนี่ครับขอบขอบไว้สำหรับใส่ฝา ตรงนี้มันจะบอกอยู่นะครับ จะเป็น right หรือ left นะครับ อันนี้ L ซ้ายนะครับ L ก็ซ้าย ก็อยู่ตรงนี้นะครับ โดยที่หันด้านนี้ขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเพราะอะไรนะครับ แล้วก็กดลงไปนะครับ ตรงนี้กด จะแข็งมากหน่อยนะครับ กดลงไปให้มันตรงล็อกนี่ครับ เอาลงมาดู นี่ครับ ซึ่งมันจะแข็งแรงมาก ต่อไปเอามาอีกด้านหนึ่งมาขวานะครับ อย่าลืมเอานี้เลื่อนขึ้นนะครับ แล้วกด จะดังกึบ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 นะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนสำคัญนะครับ ก็คือเอานี้มานะครับ นี่ครับที่บอกว่า
ก็ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยนะนี่ครับ ใส่แล้วก็ลองดูว่ามันรูดได้ไหมครับ
ถ้ารูดไม่ได้ก็คือทำผิดนะฮะ
ครับ รูดไม่ได้คือทำผิดนะครับ อ่านี่ก็ปิดไว้อย่างนี้ ต่อไปด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราก็ใส่ไปเลยนะครับ
นี่
มันจะมีร่องอยู่นะครับ เราก็ใส่ให้ตรงร่องไป
แล้วเอาตัวหนังสือไว้ในด้านในนะฮะ
ครับ ถ้าจะเอาให้เหมือนกันก็ของผมเอาตัวหนังสือไว้ด้านในนะครับ ต่อไปก็ประกบปิดครับ
ปิดก็ ระวังหน่อยนะฮะเดี๋ยวอันนี้มันจะหลุดฮะเนี่ยที่เปิดปิดเนี่ยฮะ
ครับ ครับ ก็ต้องเปิด
จะหลุดเนี่ย
ครับ เสร็จแล้วครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู
นี่
นี่ เสร็จแล้ว สมมติเรามีรองเท้านะครับ แล้วก็ใส่ไปขนาดใหญ่มากนะครับ กล่องนี้ นี่พอดีเลยรองเท้า ถ้ามาอยู่กับเพื่อนมันนะครับ มันจะมีล็อกให้ใส่อยู่ตรงนี้นะครับ
นี่นะ
จะสูงได้เยอะเลยนะครับ แข็งแรงด้วยครับ
นี่นะครับโอ้โห ใหญ่มาก
โอเคครับ ไปแล้ว
เลยครับ